สวัสดีครับ สวัสดีตอนเท่าไหร่เนี่ย เห็นไหม สามทุ่มครับ อิตาเลีย ยูนิเวอร์แซล นะครับ เรือบรรทุกสินค้าระหว่างประเทศ อีกหนึ่งลำครับ สำหรับเวลานี้ สายการเดินเรือไปไอ ของเอเวอร์กรีนนะครับภายใต้การเดินเรือของเอเวอร์กรีน เรือ tug ประกบสามลำนะฮะ ท้ายสอง หัวอีกหนึ่งครับ แต่ตอนนี้ในช่วงถอยก็ไม่ได้ขับเครื่องยนต์ น่าจะไม่ได้ขับเครื่องยนต์ถอยลงมานะครับเพื่อนๆแต่ว่าจะเป็นใช้ในการใช้เรือ tug หรือว่าเรือลากจูงนะครับในการดึงเข้ามา อันนี้ผมอธิบายทำความเข้าใจนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเพื่อนๆด้วย ใครมีความรู้ก็ ในส่วนของเรือทุกสินค้าในการเข้าเทียบก็ แนะนำเข้ามาได้ครับ ไม่ได้ผิดอะไรครับเพราะว่า ผมก็อธิบายตามหน้างานครับผม เอ๊ะไม่เกินผมว่าไม่น่าจะเกินตีสองนี่ พายุน่าจะ เข้ามาหนักเลยฮะ ฟ้าแลบฟ้าร้องมาแต่ไกลเลยครับลำนี้เป็น ตู้เปล่ามาซะเยอะนะครับ เออลำที่ก่อนออกก่อนหน้านี้ก็ตู้หนักเพียบโอ้โหแบบ หนีไปไหนไม่พ้นเลยครับโอ้โห เยอะมากๆตู้เข้ามาฮะ แต่ก็อย่างว่านะครับเศรษฐกิจดีหรือไม่ดี เรือบรรทุกสินค้าก็มีทั้งสินค้านำเข้าและส่งออกอยู่เรื่อยๆฮะ เพราะว่าเรือบรรทุกสินค้านี่เป็น หัวใจหลักของการขนส่ง ทั่วโลกเลยนะครับ เศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดีก็ยัง บรรทุกเหมือนเดิมขนส่งเหมือนเดิมนะฮะ ผมไม่แน่ใจผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าลำนี้เป็น สายการเดินเรือของ ไอ สัญชาติของอะไรนะครับ เป็น เอ จี ไอ นะครับเรือ เอ จี ไอ หัวเรือไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับกำลัง ขับน้ำจากในระวางเรือออกฮะ ไอ้ถังอับเฉานะครับ เพื่อที่จะให้เรือลอยแล้วก็เบาเพื่อที่จะตอนกลับจะได้ขนสินค้ากลับไปเยอะฮะ